มาเรียนในหน้าที่ หกสิบ กันเลยนะครับ ในส่วนที่เป็น Workbook New Say Hello สี่ คำสั่งบอกว่าให้ draw ก็คือให้วาดรูปให้ color color ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าสีไม่ได้เป็นคำนามนะครับ แต่เป็นคำกริยาแปลว่าระบายสีหรือทาสีนะครับ แล้วก็ write ให้เขียน What fruit and flower do they like? What fruit เป็นพหูพจน์นะครับ and flower ก็แปลว่าผลไม้และดอกไม้อะไรนะครับ ที่พวกเขาชอบ do เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับ แปลผลไม้และดอกไม้อะไรที่พวกเขาชอบ เป็นเครื่องหมาย question mark นะครับนะไม่ใช่เป็นเครื่องหมาย full stop เครื่องหมาย question mark โทษทีครับ ก็เลยนะครับในหนังสือบอกว่า my father พ่อของฉันเนี่ยชอบดอกไม้อะไร คุณครูอภินันท์ก็พยายามนึกชื่อดอกไม้ที่มันไม่เหมือนกันนะครับนะก็พยายามนึกออกมาว่าคุณพ่อนี่ชอบดอกกุหลาบ ชอบดอกมะลิ ชอบดอกบัวนะครับ นี่คือแปลให้แล้วนะครับนะ he ในที่นี่คือของผู้ชายแต่คุณครูแปลว่าท่านนะครับนะ เพราะคุณพ่อผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนวาดรูปดอกดอกกุหลาบ ดอกมะลิ แล้วก็ดอกบัวลงไปนะครับ หรือถ้านักเรียนเขียนเป็นดอกอย่างอื่น ก็วาดเป็นดอกอย่างอื่นนะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูอภินันท์ยกตัวอย่างให้ ขอทักทายท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาดูสตรีมสดอยู่ก็คือลูกนะครับ น่าจะเป็นนักเรียนวรัญญา นบนพเก้านะครับนะถ้าคุณครูอ่านไม่ผิดนะเพราะเป็นภาษาอังกฤษ เขียนมาว่าสอนดีมากค่ะแหมชื่นใจเลยนะครับนะลูกนะหายเหนื่อยเลยนะครับ ได้ยินคำนี้ ขอบใจมากๆเลยนะครับ คุณครูก็พยายามนะสอนให้ตามความรู้ของคุณที่ของคุณครูที่มีนะครับนะ เพราะเทคนิคการถ่ายทอดของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างไรก็ขอขอบคุณนะครับนะที่เขียนชมเชยมานะครับ หรือถ้าต้องการให้คุณครูปรับปรุงแบบไหนอย่างไรก็สามารถเขียนลงในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับไปต่อครับผม My mother แม่ของฉัน แม่ของฉันชอบดอกอะไรบ้างนะครับ คุณครูก็พยายามไปหาดอกไม้ที่มันไม่ซ้ำกันนะครับ คือไปหาชื่อดอกมาริโกนะครับ ดอกมาริโกนี่แปลว่าดอกดาวเรืองนะลูกนะ ส่วนดอก tuberose tuberose นะครับ tuberose อ่านว่า tuberose นะครับนะ tube แปลว่าหลอด แต่ว่าตรงนี้มันมาสัมผัสกันให้อ่านเป็น tuber นะครับ tuberose แปลว่าดอกซ่อนกลิ่นนะอ่าแล้วก็ดอกตัวนี้นะครับนะอ่านยากนิดหนึ่ง chrysanthemum ก็คือดอกเบญจมาศนะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่ชอบดอกเหล่านี้ นักเรียนก็ไปดูใน Google นะครับนะว่าดอกซ่อนกลิ่นนี้หน้าตามันเป็นอย่างไรก็จะได้วาดถูก ดอกเบญจมาศหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ หรือนักเรียนจะตอบเป็นดอกอย่างอื่นที่นักเรียนทราบก็ได้นะครับ โอเคไปต่อ ทีนี้ my brother and sister พี่ชายของฉันและพี่สาวหรือน้องสาวของฉันชอบดอกอะไรบ้าง คุณครูพยายามหาดอกไม้ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ แต่มันหายากเหมือนกันนะศัพท์ดอกไม้เนี่ย ก็เอาศัพท์ rose ดอกกุหลาบซ้ำมานะครับนะ sunflower ดอกทานตะวัน orchid ดอกกล้วยไม้นะครับ ก็ให้นักเรียนวาดลงไป โอเคนะครับ ก็หน้า หกสิบ ก็จบอีกแล้วนะครับ ผมไปต่อหน้าที่ หกสิบเอ็ด กันเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.